อ่ะดูสภาพนะคะดูสภาพ
มันมากนะคะ
ดูหน้าเราด้วยดูหน้าเราด้วย
อุ้ยเย็นชิบหายเลย
โอ้หนาวอ่ะ
เย็นมากนะคะตอนนี้บอกบอกว่าเป็นบรรยากาศของธรรมชาตินะคะเราอยู่ท่ามกลาง
ได้แล้ว
เขานะคะ
เขาไม่มีอารมณ์ร่วมกับเราเลย
มันมากนะคะมันมากค่ะ
ได้นิดนึง
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะคุณต้องมาค่ะ
พี่แบงค์นี่ก็คงแบบ
พี่แบงค์โอเคไหมอ่ะ
นั่งได้ไหมนี่ตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ขอเหยียบตรงนี้ ดูนะคะดูพวกเรานะคะ
ดูนะคะก็เหมือนจะหล่นแล้วค่ะตอนนี้
เรานี่แหละจะหล่น เฮ้ยไม่เป็นไรแล้ว
ลงแล้วนะคะ
เออคือลงนี่สบายขาขึ้นเลยตาย
ไม่เราไม่เห็นอะไรตอนนั้น
ไม่แกนั่งนู่นไงแต่ถ้านั่งข้างหน้าไม่เป็นไรนะ แกนั่งตรงเนี้ย เออ
นั่งได้
เออแต่คนข้างหลังนี่มันจะตานั่งไม่ได้เลย
ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้คือไกด์นำเที่ยวของเรานะคะ ต้องการอะไรคะ ดูนะคะเขาพกของข้าวมานะคะพกของข้าว
เราต้องเกี่ยวใช่
โอ้
คนเยอะๆรักเด็กมากเลยอะ
ทางลงนะคะชันมากเลยค่ะ
รู้สึก
ว้าว
นี่คือมาทางคณะนะคะ
โอ้ อันนี้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครพิงเลย
ไม่ใช่อะไรนะ
อย่าเบรกช่วยอยู่นะ
ตอนนี้เราทุกคนเหยียบเบรกช่วยคนขับอยู่นะคะแบบ
นั่นแหละค่ะข้างหน้ามีเบรกอยู่นะคะเบรกเบรกใหญ่ด้วยค่ะ
ช่วยช่วยกันเหยียบเบรกนะคะจะได้เบรกอยู่
อะไรนะแล้วคนนี้เหรอ เดี๋ยวเรามา
มาไกลค่ะเรามา
ขี้โกงขี้โกง เหยียบเหยียบได้ไหมเจ็บอ่ะ
เหยียบ
เหยียบไปหน่อยเหยียบไปหน่อย
เดี๋ยวไปหน่อย
เออ โอ้
เดี๋ยวไปอีกได้ไหมไอบีมันพอแล้วไอบีมันติดอะติดเหล็ก
หัวหน้าต้องมาอยู่ตรงนี้เลยไม่งั้นระเบียงเยอะเลย
ไหลแล้วเหรอ
บีบอกว่าบีจะขี้ไหลแล้วนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะอีฉันปวดขี้แล้วขี้อีฉันหดแล้ว
จะเจ้าออกมาแล้วค่ะจะเจ้าออกมาแล้ว
พยายามดันตัวเองไม่ให้ไหล
เหนื่อยมันแบนหมดแล้ว ยายแบนหมดแล้ว เพื่อนอย่ามา อย่ามาไอบีอย่ามา
มันแบน ว้ายว้าย
เป็นรอบที่น่าตื่นเต้นมาก เดี๋ยวค่ะ
แบบสบายมาก
ให้เห็นข้างล่างด้วยนะ
โอ้
อ่า หัวหน้ายังเสียวเลย
ได้หัวหน้า อยู่หรือเปล่า
เออนึกว่าเป็นแต่เขา
ไม่ไม่มันขึ้นเขาไง
รถขึ้นจะแบบ
ตอนนี้นะคะ หูเรารู้สึกจะตกจากที่นั่ง
รักกันนะ
รู้สึกจะตกจากที่นั่ง
โอ้ยดังไป
เอาไปไม่ก่อตูด ออกตูดออกตูดยางให้ก่อตูดไงมันจะได้
เอาแบบไม่เป็นอะไร
อ่ะคุณลุงมีโปรเจกต์แล้วนะคะ
มันไม่น่าตื่นใจ
ตอนนี้เรากรีดได้ทุกสถานการณ์นะคะแม้ไม่มีอะไรให้กรีด
สนุกมากเลยพี่ เขาบอกมือแต่เราด้วย
จุดนี้นะคะจุดที่หวาดเสียวค่ะ
ตามนั้นเลย นี่นี่หมายไทย
ว้าว
พร้อมแล้ว
คือเบรกก็โคตรดี
โอ้
เบรกที่เกาะถนนดีมากค่ะ
สูตรนี้ล้อยางค่ะล้อยาง ล้อยางสูตรดีมากค่ะเกาะถนนดีไม่ใช่
ไหลลงมาเรื่อย
เป็นยิบเป็นยิบ โอ้โหเลย
ๆโอ้
หัวใจที่วาย โอ้ยหัวเหนียว
เอาไม่มีแล้วร่วมกับเราเลย
หัวเหนียวคือเราส่งเสียงให้รถทุกคัน
เอาไม่มีแนวร่วมนะคะ
ใครเล่นกับเราเราแบบ
หนาวแห้งหรือเปล่าพวกนี้
โอ้ยบอก
จับเกมไม่ได้เลย
หน้าตามันอ่ะ
รักกันเกินไปแล้วนะคะรักกันเกินไปแล้วนะคะ
มันมันจะ ไอ้อ้อมหอนแน่เลย
ไม่มันเหมือนตอนขึ้นเลยเนาะ
มันหน่อยตอนเออ
อันไหนอ้อมอยู่ไหนตอนที่ตอนตอนแรกฉันก็ไม่ค่อยมันอยู่แล้วนะตอนแรกยิ่งตอนนี้มันไม่มันเลย
มันตอนแรกเลย
ผู้ใดว่ามันดิฉันว่าเสียว
ไปเลย
โอ้ย
ของแท้เลย
โอ้ย ตั้งแต่มาแล้วไม่ค่อยทนมาทนอีกได้ไหมอ่ะแบนหมดเลย
เก็บแน่เลย
เฮ้ยดี ค่อยๆล้านก่อนสิค่อยๆ
ไอ้อ้อมมันไหลแหละ
อย่ามัน มันโดนไอ้บี้ไอ้บี้มันโดนเหล็กอ่ะเจ็บ
ไม่ได้ดันเลยเลย
ตดจะแตกกันแล้ว
ไม่แล้วไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอามีขายเจ็บไหม
ดีนะมากันเยอะจะได้นั่งกันแน่นๆถ้านั่งรวมๆนี่แบบเฮ้ย
เออขึ้นไปหน่อยมันดันให้มันผิดอย่างที่
ขึ้นไปหน่อยเออถอยหน่อยถอยหน่อย
ไม่ไอบีมันโดนเท้ามาเจ็บมากเลย ใครทำร้ายกางเกงเรา ใครทำร้าย
อ้อมทองอ้อมทอง
บายบายใส่ขันกันไหม
ไอ้เรื่องคนกลางเนาะ
โอ้ยน้ำเปียก
ใครจะมีความสุขในตอนขี่รถแน่เลย
นะคะ ต่อไปนะคะ ดูคนถ่ายบ้างนะคะ
โอ้
ที่มันเป็น ล้อล้อสูตรที่มันเกาะถนนได้ดีเวลาฝนตกน่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะออฟโรด
เหมือนอาจารย์ เอออาจารย์เหมือนอาจารย์เคยขี่โตเดียว
แหมมันต้องผสมซิลิก้าสิ อะไรก็ช่างเลย ผสมซิลิก้ามันก็ยิ่งไม่เกาะดิ
ทำไมอ่ะเออ
บ้าเหรอ
เอามันดูดน้ำไม่ดีไง เออเออใช่ไหม
อ่า ตอนนี้นะคะก็มาถึง
นี้นะคะก็มาถึง
ตอนนี้เราจะ
จุดพักรถ
เราจะถึงจุด
จุดแรกแล้วนะคะ
เอ่อที่หมายแล้วนะคะ อันนี้คือจุดแรกนะคะ ต่อไปเราจะจอดรถอีกรอบนึงนะคะเพื่อลงเพื่อลงไปข้างล่างอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะเตรียมตัวลงนะคะทุกคนเตรียมตัว
แล้วก็พอเลย
อ่ะขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้นะคะ
บ๊ายบายเจอกันรอบสองค่ะ
เมาเลยค่ะเมาเลยค่ะ เอ
ไปซื้อบัตร